กอรมน.ได้มีการจัดทำแผนบูรณาการ การขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้น ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 แผนบูรณาการการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ แผนระดับที่ 1 ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง ซึ่งได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ต้องได้รับการแก้ไขจนเกิดความสงบและสันติสุขอย่างยั่งยืน ประชาชนในพื้นที่มีความปลอดภัยทั้งในชีวิตและทรัพย์สิน โดยอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ในสังคมพหุวัฒนธรรม รวมทั้งได้รับการพัฒนาอย่างเท่าเทียมกับภาคอื่นๆ แผนระดับที่ 2 แผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง แผนย่อยที่ 2 ด้านการป้องกันและการแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา มาเป็นกรอบในการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหา โดยได้กำหนดเป้าหมาย ภาคใต้มีความสงบสุขร่มเย็น ซึ่งมีตัวชี้วัดในระยะ 5 ปีแรก 3 เรื่อง แผนระดับที่ 3 นโยบายการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ และแผนบูรณาการด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ พุทธศักราช 2562 ถึง 2565 และจากแผนทั้ง 3 ระดับนำมาสู่การกำหนดหลักเกณฑ์การพิจารณาคำของงบประมาณประจำปี โดยมีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายแผนหลักที่เกี่ยวข้อง โดยมุ่งต่อการยุติเหตุรุนแรงในพื้นที่ให้หมดไป เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีความปลอดภัย พร้อมพัฒนาสู่ความมั่นคง ยั่งยืนในระยะต่อไปครับ